สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านครับมาติดตามกันต่อนะครับสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลของทีมชาติไทยนะครับสำหรับวันนี้มีการแข่งขันวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่นะคุณผู้ชมซึ่งเป็นศึกชาเลนจ์คัพ2023 หรือ AVC2023 นั่นเองซึ่งสำหรับวันนี้นะครับไทยแข่งกับฮ่องกงแล้วก็แข่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยไปเมื่อสักครู่นี้เองคุณผู้ชมทีมชาติไทยทุบฮ่องกงไปนะครับ3-1 เซตถือได้ว่าทุบกันเละเลยนะครับซึ่งทีมชาติไทยก็ผ่านเข้ารอบที่ลึกขึ้นไปอีกคุณผู้ชมซึ่งเรียกได้ว่า VNL เนี่ยนะครับมันก็อาจจะไม่ได้ไกลอย่างที่คิดถ้าเกิดว่าฟอร์มการเล่นยังดีอยู่แบบนี้นั่นเองนะคุณผู้ชมก่อนอื่นนะครับแอดมินขอแจ้งก่อนเกี่ยวกับผลการแข่งขันของทีมชาติอื่นนะครับ สำหรับเกาหลีใต้พบกับมองโกเลียเกาหลีใต้เอาชนะมองโกเลียไปได้3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-16 25-21 และ 25-20 เกาหลีใต้ก็ผ่านเข้ารอบลึกต่อไปนะครับ ส่วนคู่ต่อมานะครับเป็น ออสเตรเลียกับมาเก๊าโดยออสเตรเลียเอาชนะมาเก๊าไปได้3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-10 25-13 และ 25-8 ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับ แล้วก็คู่ต่อมานะครับเป็นคาซัคสถานแล้วก็อินโดนีเซีย คาซัคสถานแพ้อินโดนีเซียไป0-3 เซตด้วยสกอร์ 28-30 21-25 และ 15-25 แล้วก็คู่ล่าสุดนะครับที่เพิ่งแข่งขันกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยเมื่อสักครู่นี้นะครับคุณผู้ชมซึ่งเป็นไทยพบกับฮ่องกงผลปรากฏก็คือฮ่องกงแพ้ทีมชาติไทย1-3 เซตด้วยสกอร์ 25-15 8-25 22-25 และ 11-25 ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเข้าสู่รอบที่ลึกขึ้นไปส่วนฮ่องกงนั้นนะครับเขาก็ถูกปัดตกไปจัดอันดับ ประมาณอันดับ7ถึง12ประมาณนี้นะคุณผู้ชมทีนี้นะครับ สำหรับทีมชาติไทย จะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียในแมตช์ถัดไปนี้นะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตามสายที่เขาได้จับฉลากกันไว้นะซึ่งทีมชาติไทยเนี่ยนะครับเป็นสายที่จะต้องเจอคู่ต่อสู้ระหว่างคาซัคสถานพบกับอินโดนีเซียซึ่งอินโดนีเซียก็เอาชนะคาซัคสถานมาได้นั่นเองนะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับในแมตช์ถัดไปเนี่ยนะครับทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติอินโดนีเซียนั่นเอง ทีนี้นะคุณผู้ชมแอดมินนะครับขอบรรยายตามที่แอดมินได้ดูการถ่ายทอดสดให้คุณผู้ชมได้รับทราบไปด้วยนะครับสำหรับฟอร์มการเล่นของทีมชาติไทย ซึ่งทีมชาติไทยวันนี้ทำผลงานได้อย่างดีเยี่ยมนะครับซึ่งเอาชนะฮ่องกงไปได้3-1 เซตซึ่งเซตแรกนะคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่า กองเชียร์ทีมชาติไทยเนี่ยนะครับล้วนแล้วแต่มีความรู้สึกว่า ทำไมทีมชาติไทยเล่นไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะซึ่งเซตแรกต้องบอกเลยนะครับว่าการเล่นยังไม่ลงตัวในระบบทีมคุณผู้ชมและที่สำคัญนะครับในส่วนของการเล่นนะครับในเซตแรกเนี่ยระบบทีมยังไม่ค่อยเข้ากันอีกอย่างหนึ่งคือเรายังไม่สามารถดักทางของฮ่องกงได้ว่าเขาเล่นแบบไหนเขาตียังไงนะครับและที่สำคัญนะครับทีมชาติไทยทำเสียบ่อยเหมือนกันนะในเซตแรกรวมถึงระบบทีมค่อนข้างรวนแล้วก็เกมรุกเล่นยังไม่ค่อยได้ทำให้เซตแรกเราพ่ายไปนะครับ25-15 ต่อมาในเซตที่2คุณผู้ชมถือได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยนะครับทำได้ดีขึ้นเลยนะครับเพราะว่าสำหรับการแก้เกมมาเนี่ยค่อนข้างดีด้วยโค้ชด้วยตัวนักกีฬาเองนะครับระบบทีมเริ่มเข้ากันได้ดีเหมือนดูฟอร์มฮ่องกงแล้วมาแก้สถานการณ์แก้เกมเนี่ยนะครับในเซตที่2ต้องบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่เริ่มเปิดเกมเนี่ยนะครับทีมชาติไทยนำมาตลอดนะแต้มนำจนชนะนะครับในเซตที่2หลายคนบอกว่าไม่อยากจะเชื่อสกอร์นี้จริงๆนะคุณผู้ชมชนะไป 25-8 นะครับต้องบอกเลยนะครับฮ่องกงโดนดักเกมไปเยอะมากนะครับ ซึ่ง อย่างเช่นการขึ้นตีของฮ่องกงเนี่ยทีมชาติไทยดักบล็อกได้ดีมากเลยและเรื่องของเกมรุกฮ่องกงเริ่มรวนแล้วเขาไม่สามารถที่จะลุกต่อได้นะครับเนื่องจากว่าทีมชาติไทยดักได้หมดการเสิร์ฟจี้ลูกเสิร์ฟทีมชาติไทยนะครับ ทำการเสิร์ฟได้ดีมากๆเลยนะครับทำให้ฮ่องกงเล่นยากนะในการเปิดบอลแรกนะครับรวมถึงเกมรับฮ่องกงเริ่มพังนะคุณผู้ชมและทีมชาติไทยเกมรุกเริ่มดีขึ้นมากๆเลยนะครับและที่สำคัญสิ่งที่น่าชื่นชมก็คือระบบทีมเล่นเข้ากันได้ดีมากสำหรับในเซตที่2ทำให้ทีมชาติไทยเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-8 ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นการแก้เกมที่สุดยอดมากยกนิ้วให้เลยนะครับสำหรับโค้ชนะครับแล้วก็การเล่นของนักกีฬาไทยนะครับ ต่อมานะครับในเซตที่3คุณผู้ชมเซตที่3ถือได้ว่าสูสีกันนะแอดมินขอบอกก่อนแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาเซตที่3ที่เป็นเกมที่ค่อนข้างได้เปรียบหรือว่าเกมที่เล่นดีเนี่ยนะครับต้องยกให้ทีมชาติไทยในช่วงของต้นเซตคุณผู้ชม ต้นเซตเนี่ยนะครับทีมชาติไทยเปิดมาได้ดีมากๆเลยแต่ด้วยการแก้เกมของทางฮ่องกงนะครับทำให้เขาแก้เกมได้ในช่วงของกลางเซตถึงปลายเซตนะคุณผู้ชม ลุ้นกันใจจดใจจ่อเหมือนกันนะ ซึ่งในเซตที่3เนี่ยทีมชาติไทยนำประมาณ 7-8 แต้มเลยนะครับแต่ว่าโดนฮ่องกงไล่ติดตามมาเรื่อยๆจนถึง22เท่ากันคุณผู้ชมและทีมชาติไทยก็คะแนนไหลจนถึง25ทำให้ชนะไปได้ 25-22 เป็นผลจาก โค้ชนะครับของทีมชาติฮ่องกงเนี่ยแก้เกมทีมชาติไทยได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดักลูกตบของทีมชาติไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเสิร์ฟบอลจี้นะครับแล้วก็ในส่วนของการเล่นบอลเร็วด้วยนะครับส่วนทีมชาติไทยนะคุณผู้ชม แก้เกมได้เรื่อยๆนะในช่วงของการเล่นระหว่างเกมนั้นเซตนั้นเนี่ยนะครับ ทำให้ทีมชาติไทยนะครับเอาชนะฮ่องกงไปได้ในเซตที่3ขึ้นนำมา2-1 เซต ต่อมาเป็นเซตที่4นะครับคุณผู้ชมเซตนี้ถือได้ว่าทีมชาติไทยต้องเก็บให้ได้เพื่อชัยชนะส่วนฮ่องกงจะยอมไม่ได้เพราะว่าจะต้องเสมอเพื่อลุ้นเซตที่5สำหรับเปิดเกมแรกมานะคุณผู้ชมทีมชาติไทยนะครับ เล่นได้ดีเหมือนเดิมแล้วก็ขึ้นนำมาก่อนแล้วก็ขึ้นนำไหลแต้มเลยนะครับก็คือ ไหลแต้มประมาณ 7-8 แต้มนะที่ห่างกับฮ่องกงนะและฟอร์มการเล่นเนี่ยนะครับยังเล่นได้ดีเหมือนเดิมนะ ตลอดเซตเลยคุณผู้ชมต้องชมนะทีมชาติไทยเนี่ยในเซตที่4เล่นได้ดีตั้งแต่ต้นเกมยันปลายเกมแล้วก็จบเกมได้นะครับ สำหรับในเซตที่4นี้ต้องบอกเลยว่าทีมชาติไทยมาครบทุกอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการดักบอลของฮ่องกงนะครับด้วยการบล็อกนะครับบล็อกเนี่ยก็ถือได้ว่าเราดักทางได้ดีมากๆเลยเรื่องของเกมรุกเรานะครับเริ่มมีความซับซ้อนในเกมรุกมากยิ่งขึ้นเรื่องของการตบ3เมตรก็ทำได้ดีเรื่องของเกมเสิร์ฟต้องยกนิ้วให้ในเซตที่4นี้นะครับเกมเสิร์ฟทีมชาติไทยดีมากฮ่องกงเปิดบอลแรกไม่ค่อยได้เลยนะครับในเซตที่4เนี่ยนะครับโดนเสิร์ฟจี้ และที่สำคัญนะครับโค้ชของทีมชาติไทยเนี่ยนะครับที่เขาเป็นคนเกาหลีเนี่ยเขามีการปรับเกมนะครับแก้เกมตลอดเซตเลยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนตัวบ่อยแล้วก็มีการขอเวลานอกเรื่อยๆนะครับทำให้ในเซตที่4เนี่ยนะครับถือได้ว่า โค้ชของทีมชาติไทยพยายามให้นักกีฬานะครับปรับการเล่นในเกมให้มีประสิทธิภาพนะครับตลอดเซตทำให้ชนะได้ในเซตที่4ก็คือชนะไปด้วยสกอร์ 25-11 นะคุณผู้ชม ซึ่งถือได้ว่าห่างกันถึง14แต้มฮ่องกงในเซตที่4เนี่ยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าคล้ายๆเซตที่2เลยก็คือเจอทีมชาติไทยเนี่ยดักทั้งบอลตบ เกมรับเขาก็รับไม่ไหวเนื่องจากว่าเกมรุกทีมชาติไทยปรับมาค่อนข้างซับซ้อนมากยิ่งขึ้นเขาบล็อกไม่ทันบางทีนะครับเขาขึ้นบล็อกเนี่ยนะครับก็ทะลุบล็อกเหมือนกันแต่ว่าถามว่าบล็อกได้ไหมก็มีเหมือนกันและที่สำคัญฮ่องกง ไม่เหนียวเหมือนเดิมเนื่องจากว่าระบบในทีมค่อนข้างรวนแล้วก็พังไปแล้วคุณผู้ชมซึ่งเกมรุกของทีมชาติไทยได้ผลจากเกมเสิร์ฟด้วยนะครับทำให้เขาเปิดบอลแรกยากแล้วเขาก็จะเล่นทำแต้มเนี่ยมันยากขึ้นนั่นเองนะ เราก็เลยชนะในเซตที่4นั่นเอง สรุปทีมชาติไทยเอาชนะฮ่องกงไปได้ 3-1 เซตด้วยสกอร์ 15-25 25-8 25-22 และ 25-11 เข้าสู่รอบที่ลึกขึ้นไปเจอกับทีมชาติอินโดนีเซียซึ่งจะแข่งขันในช่วงไหนเดี๋ยวแอดมินจะติดตามข้อมูลแล้วก็อัปเดตให้อีกนะครับสำหรับในส่วนของโปรแกรมนี้นะคุณผู้ชม ก็ อย่าลืมส่งแรงเชียร์แรงใจนะครับเราก็ลุ้นว่าวอลเลย์บอลทีมชาติไทยจะเข้าสู่ VNL ให้ได้นะเพื่อที่จะได้ไปเชียร์ร่วมกับวอลเลย์บอลหญิงนั่นเองนะคุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดการสรุปผลวอลเลย์บอลแล้วก็ข่าวสารกีฬาต่างๆสวัสดีครับ